การออกเสียงภาษาฝรั่งเศสไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพียงแค่เรารู้หลักการในการออกเสียงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นสระแอ รูปแบบในตัวเขียนในภาษาฝรั่งเศสก็คือ e accent grave นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ La mère, le père, le frère, célèbre, obèse, le problème, l'après-midi, le collège, les étagères, le siècle เห็นไหมคะ เพียงแค่เรารู้หลักการในการออกเสียง ภาษาฝรั่งเศสจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ และถ้าต้องการให้ Kru Noh ทำคลิปในเรื่องของการออกเสียงเรื่องอะไร อย่าลืมเขียนใต้คอมเมนต์นะคะ